Bartender.
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Heligase Channel นะครับกลับมากันอีกครั้งนะครับ กับการที่จะมาเล่นในเกมของ Call of Duty Modern Warfare สอง มา วันนี้ก็ได้ถึงซีซั่นใหม่สักทีเนอะในกับซีซั่นที่ หก นี่แหละ เราจะมาเล่นกันในด่านของที่ซึ่งอัปเดตใหม่ๆก็คือก็จะเป็นในส่วนของด่านลาคาซ่า ที่เราจะไปตะลุยกันในส่วนของบ้านพักตากอากาศชายทะเลที่แบบสวยหรูแต่เน้นไปด้วยความเละเทะตุ้มเป๊ะของทั้งสองฝ่ายที่เข้ามาประชันกัน ซึ่งจะบอกเลยว่าด่านเนี่ยมัน มีจุดที่ยิงหลากหลาย แล้วก็แบบจุดแอบซ่อนที่แบบ สุดเยอะสุดๆจริง ผมบอกเลย และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราจะไปอยู่ในบ้านใช่ไหมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังที่เราฝั่งเราเกิดหรืออีกบ้านหลังหนึ่งเว้ยถ้าเราเดินเร็วไปหรือแบบเดินแบบถี่ๆเกินอ่ะ เราจะได้ยินเสียงฝีเท้าของศัตรูหรือของเพื่อนด้วยนี่คือมันจะสังเกตได้ง่ายมาก คือเราจะแบบดักรอได้เลย และอีกอย่างหนึ่งคือแบบ มัน มีจุดซุ่มยิงที่เยอะเยอะมาก ให้เราทั้งสองฝ่ายได้เข้ามาสัมพันธ์กัน เพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ในส่วนของอาวุธนะครับผมผมก็จะใช้เซตนี้เลยวันนี้จะเป็น ไอ เอส โอ Hemlock กับ เอ็ม พี ซี อาร์ สามร้อย ในการใช้เซตนี้เป็นหลัก แต่ว่าถ้าแบบทีมผมหรือตัวผมเล่นไม่โอเคหรือไง เดี๋ยวผมอาจจะแบบปรับเปลี่ยนไปเซตอื่นได้เรื่อยๆ แต่คือจะยืนเซตนี้เป็นหลักเลย ตอนนี้คือผมก็ต้องกลับมาปั๊มเวล เพราะว่าเพื่อจะเอาไปใช้ต่อในเกมภาคสามมา พร้อมเลยแล้ว ตอนนี้ผมจะเอาจริงๆเลย หลังจากที่ห่างหายกับการเล่นเกมไปเกือบหนึ่งเดือนก็ยุ่งกับงาน มาดูกันว่าในแมตช์แรกเราจะได้เป็นส่วนของโหมดอะไรเอ่ย โอเค Team Deathmatch โหมดคลาสสิกโหมดคลาสสิกมา เอ๊เต็มศูนย์ก็พร้อม แมตช์จะเริ่มภายในสามสองหนึ่ง ไปดีครับ
Team deathmatch. All Strasser destroy the enemy.
โอเคกับเดิมไอชิปไปเดี๋ยวชาร์จ
I'm reloading!
โอ้ชิปไปกระสุนหมด
Taking effective fire! Last man!
เฮ้ยไอ้นั่นมัน โอเคมันไปละ
C'est quoi ce bordel? I'm reloading!
โอ้
Espèce de crétin!
เก็บได้สักที กระสุนก็หมดด้วยตอนนี้ ไม่เป็นไร แม่ขึ้นมาให้ถึงที่เลย เฮ้ย ดูแลว แน่
Reloading!
โอ้ชิบเป่ง โอ้โห ควรจะปาแฟดละไง ไปต่อไปต่อไปต่อ ออกมาไหม ยังไง เรียบร้อยหนึ่ง อือหือสวย
Shouldn't have left me alone. Attack me!
ปาไปก่อน
Stun grenade out!
เอาชัวร์ พันแน่ อือหืออยู่ข้างล่าง โอ้โหระเบิด
Half complete. Finish it.
สวยหนึ่ง
Hostile U A V active.
แน่เปิดจุด
Switching to A V round.
เฮ้ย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  เฮ้ย ถามจริง ขอดูเลยต้องต้องขอดูจังหวะนี้เลย
Using drill charge!
อือหือไปแล้วทีนี้ก็ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นในแมปวะเฮ้ย นาโสดตัวนี้
Incoming.
แหมมันเปิดอยู่วิชวลแล้ว
We have the lead.
Reloading!
The enemy has the lead.
โอ้ยศัตรูไม่เป็นไร
Taking effective fire!
Secure the lead.
เออแม่งขึ้นมาข้างบนดิ
Friendly cluster mine set.
เก็บสองเก็บสองสวยมาก เฮ้ย
Friendly cluster mine planted.
สวยได้จังหวะชลมุนว่ะ
Hostile U A V active.
แดม โอ้โหสวย
Victory secure. Good fighting.
เยี่ยมมากเลย แม่ มาตาแรกก็เปิดมาอย่างสวยงามเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าตาที่สองเราจะเป็นไงมั่ง เฮ้ยดีว่ะทีมเรดแมทเว้ย เออหือหมาพร้อมลุย มาจะเริ่มภายในสองหนึ่ง ไปเลยครับ เอ้ยถามจริง มันใช้คอสโบเหรออู้ขอดูดิต้องขอดูเลย อือหือมันจะมันจะตายแล้วด้วย
Stun grenade out! Switching max!
บอกแล้วเดินแบบเดินเร็วๆก็รู้เลย อ้าวเพื่อนไปซะงั้น เก็บสองเก็บสอง
I'm getting stitched up!
โอ้โหเลเซอร์พี่
Flash!
เอ้ยเก็บหมดเก็บหมด
Changing max!
อ้าเฮ้ยหรือว่ามันเกิดทางตรงนี้แล้ววะเนี่ย ไอไลอันเราเจอนายอีกแล้วเหรอ
Requesting recon flight. Dropped one!
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนั่นไง ไอไลอันไอ ไอสันขวานนั่นอยู่ตรงนู้น
Throwing a stun grenade!
โอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะ สวยเพื่อน
I'm reloading!
นั่นไง โดนอะไรวะเฮ้ย มันบุกมาถึงนี่เลยเหรอ นี่เราต้องแบบพะวงหน้า โอ้มันอยู่สอง แหม ระยะไกล ก็ได้นะครับ
Changing max!
You're halfway to mission complete.
โอ้โหมันอยู่ข้างล่างหมดเลยนี่หว่า
Changing max!
เก็บหนึ่ง
Target down!
ได้ไหมได้ไหมโอ เคไล่มันก่อน
Switching max! Using drill charge!
อ่าเอาเอาไปก่อน
U A V on station.
ยังไง โอ้โหย รอสตูปิวเลยเรา ยังไง เดี๋ยวเราออกไปคือมันดักรอแล้วแหละมันจังหวะนั้นอ่ะ โอ้โหไลอัน เออชิปเป๋ง โอ้โหลืมเปลี่ยนปืนแล้วแม่งเข้ามาบุกตรงนี้เลยนะ ดูดิมันโดนจะไหมเนี่ย เอ้าโดนเฉย โอ้โหเล่นเลย
Target dismissed!
เฮ้ยไอไลอัน รำคาญจริงอีกพี่เนี่ย ไปข้างบน เก็บสอง
Snipers down!
มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งว่ะเมื่อกี้
Requesting recon at my location.
ดูดิฝั่งนี้มีไหม
Using drill charge! Throwing a stun grenade!
เอ้ยสวยแต่โดนไอไลอันเก็บอีกแล้วไลอันนี่แบบอือหือคู่แข่งจริง เอ้ย โดดมาทำไมเฮ้ย แล้ว มันหลบอยู่นี่
Stun grenade out!
อ่ายังอยู่อีกเหรอวะ
Orbiting the area.
แต้มเฮ้ยมี ตัวลงทางนี้
Switching mags!
โอ้โหเยี่ยมไปเลยตานี้
Mission is complete. Good work.
ตอนแรกก็เกือบไปแล้วคิดว่าจะแพ้ โอ้โหทีมมันได้วะเฮ้ยแต่ไอไลอัน ที่จะโหดไปไหนวะ เป็นไงบ้างทุกคนหลังจากที่เราได้เล่นกันมาสองแมตช์แล้ว ว่าด่านเนี่ยมันสนุกใช้ได้เลยเห็นไหมทุกคนและอย่างหนึ่งคือเราอะถ้าเราแบบเล่นซุ่มอยู่บนบ้านใช่ไหมมันก็ต้อง มีใครแบบอีกคนหนึ่งคือเข้ามาเฝ้าหลังด้วยแหละแล้วคือข้อดีคือเวลาแบบอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเนี่ยหรือจะเดินเข้ามาแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กเดินเร็วๆนะเราจะได้ยินเสียงชัดมากๆจากที่แบบทุกคนไม่ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินฉันไม่เอ่ยแต่ที่ผมได้ยินนะคือแบบชัดมากเลยว่าใครเดินเข้ามาตุ๊ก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 เดินไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะ เราจะสามารถดักรอได้เลย และและอีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้ตรงโถงกลางไอ้ตรงแบบตรงทางเดินระหว่างตรง แต่ละบ้านใช่ไหมบ้านเล็กไอ้บ้านหนึ่งบ้านสองอ่ะมันจะมีแบบให้เรามาแบบบู๊กันเลยว่าแบบไอ้วัดความแม่นกันกันเห็นไหมคือถ้าเราดักรอตรงนั้นได้อ่ะเราได้เปรียบสุดๆไปเลย และนอกจากนี้ครับก็คือใครที่แบบเข้ามาหลอยหลังอ่ะเหมือนอย่างไอ้เจ้าไลอันอ่ะที่เข้ามาหลอยผมไปบ่อยคือเข้ามาตรงแถวทางลงจอดรถก็ได้ตรงแถวลานน้ำพุหรือแบบตรงแถวตรงสระน้ำก็ได้ตรงสวนอ่ะตรงนั้นก็ได้เหมือนกันเลย คือแบบล่อเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็วิ่งเข้ามาเข้าบ้านหนึ่งบ้านสองอ่ะเนี่ยโคตรสบาย คนเล่นอื่นถ้าแบบเราเล่นเชี่ยวๆนะเห็นไหมเก็บหมดเลย และอย่างหนึ่งคือแบบสมมติถ้า อ่าแนะนำเลยนะครับถ้าใครเล่นพวกแบบเอาระเบิดปาพวกโมโลโทฟเงี้ยหรือแบบ ระเออระเบิดไปด้วยแล้วแฟด อืมแฟดก็ดีด้วยแต่ว่าถ้าจะเป็นพวกนี่ดีกว่าไหม stun grenade ตามด้วยโมโลโมโลโทฟแล้วก็ปาอัดไปเรื่อยๆเว้ยคือมันจะทำให้ศัตรูอีกฝ่ายคือแบบมันไม่ต้องแบบออกมาหรือแบบมันต้องแบบยังไงดีอะพยายามแบบบอกว่าแบบศัตรูอะจะพยายามแบบหนีออกมาเพื่อไม่ให้โดนไฟคลอกตายก็ประมาณนี้แหละเนาะมาสำหรับด่านที่ผมมารีวิวนี่คือด่านลาคาซ่าในซีซั่นที่หกนี้นะครับก็นี่แหละด่านประมาณนี้แหละสรุปผมถือว่าให้ประมาณเจ็ดละกันเนาะยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นคือแบบหรือว่าอยากมาเล่นต่อเรื่องต่อเนื่องเลยถ้าเทียบกับด่านอื่นๆในซีซั่นอื่นที่ผม เล่นมานะผมคิดว่าด่านอื่นสนุกกว่าสำหรับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าในคลิปต่อไปผมจะมารีวิวกันไอ้ด่านของอะไรกันต่อหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการดูคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย